สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกท่านพบกับผมเดทแมทชแนลเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวน้อง ดาร์คไดออน นะครับ skill ของน้องผมจะไม่อธิบายแล้วนะครับเพราะว่าอธิบายไปคลิปข้างต้นแล้วเนาะ ผมจะใส่เซตนี้นะครับหมวกกำแพงเหล็กนะครับ แปนยานนะครับแล้วก็จะมีดูดกักขังเนาะแล้วก็จะมีแกนแม่เหล็กเคลื่อนย้ายนะครับ เพราะว่าผมลองเล่นเซตนี้แล้วมันก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับสายล้มนะเพราะว่าผมเล่นสายล้มเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในแผนที่ arena แล้วกันนะครับ ผมจะลองเล่นสัก2ตานะ ช่วงนี้ก็จะมีตัวละครที่เป็นแบบว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
ตัวละครเช่านะเป็นวันเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ลองไปเล่นดูครับจะมี นาเดียนิโคบีฮยองนะครับอันนี้ skill แรกนะครับ โอกาส 40% นะ เนี่ย เคลื่อนย้ายไปก่อนนะครับ โอเคสวย เมล็ดพันธุ์ไม่ออกนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ทอย6นะ โอเคเมล็ดพันธุ์ออกนะครับ ผมจะทอยไปที่ นี่ออกปุ๊บผมก็จะ
กรุณาเลือก
ใส่นี่เลย
เปิดพิธีมอบรางวัล
ทอย 12อีกที เป็น9นะเซตเขาโหดอยู่นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มีดูดโอ้โหมี เยอะมากเลย
12สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเราต้อง เล่นยากหน่อยนะตัวนี้
10
เขาทำแหละ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหทอย8ทอย4ออก8ลุงพี่
4เสี่ยงดวง
แย่แล้วอย่างนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ทอย5เลย ไม่5ว่ะมันไม่ทอย5มันเอาเบิ้ลสร้างแลน
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยอย่างนี้ลำบากแล้วเนี่ย
12
เออ
สร้างแลนด์มาร์คแล้ว
<laughs> เอาวะ ก็ต้องแตกแล้วนะ
2
3M
ใช้การป้องกันนะไม่แล้ว
โอเค
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะ
เอามันก่อน ผ่านหมวกก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคหมวกไม่มา
กรุณาเลือกพื้นที่ที่
นี่ไงนะครับ มันก็ทำให้เรา combo ได้ต่อนะ ถ้าเราสร้าง landmark อะ ไอ้จี้ที่ดูดหัวมุมเนี่ย มันก็คือดีนะ เพราะว่าเรามี เมล็ดถั่วออกมานะครับ ผมว่าผมจะโดน weak ละ ก็ปล่อยเขา weak ไปนะ
12สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค เดี๋ยวผมจะทอย9นะ ชนะแล้ว แพ้ weak นะจ๊ะ
2
โอเค skill เลยไม่เห็นเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวไปอีกสักตาหนึ่งนะ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ถ้าเล่น Victory แล้วก็เล่นห้องที่เป็น First Class เนี่ย มันไม่คุ้มค่ากับค่าทองที่เสียไปนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
บางทีมัน
ได้เล่นเป็นคน
เราซื้อ buff ซื้ออะไรอีกใช่ไหม แล้วซื้อตั๋วเข้ามาอีกก็ 3,000 ละ ชนะทีได้แค่ 5-6 พัน มันแทบจะไม่คืนทุนด้วยนะ
10สร้างแลนด์มาร์ค3
มีดักเลยนะ
ตาฉันแล้ว
เอาก่อนเลย เราต้องปลดโล่ก่อนนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค ดูดอีกทีนึง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะทีมอบรางวัล2สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้นั่นออกแล้วนะ ตอนนี้หยดน้ำเราครบ3แล้วนะครับ
สุดยอด
แต่เรายังจะไม่ไอ้นี่นะ รอก่อนนะ เพราะว่าเราจะลองใช้ skill
ย้าย
ว่า 80% เนี่ยมันเยอะพอไหม ใช่ไหม
2ตาฉันแล้ว
เราสร้างตรงไหนมันก็จะขึ้นตรงนั้นเลยเห็นไหม คือดีอ่ะ ผมว่านะ
5
ดักเยอะๆดักเยอะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ๆดักเยอะๆ ดักเยอะดักเยอะ มานี่มานี่ ตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค เบิ้ล10นะดูซิดักไหม รอดอันที่1นะมาโดนอันที่2นะครับ
เจ๋งอะ
ตัดการ์ดไหมไม่ตัดนะ ดูซิจะโดนอีกไหม โอเคนะครับผมว่า skill มันถือว่าดีนะ 80% ถือว่าสูงมากนะ สูงจัดๆเลยล่ะ เอาผม เข้ามาผิดนะ <laughs> เอาเล่นอีกตาหนึ่งอะเล่นอีกตาหนึ่งโอเค โอ้เจอตัวเดียวกันเลยนะ
เย้
มาลองอีกสักตาหนึ่ง
เว้ยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เขาก็ปิดดาร์กเหมือนกันนะเนี่ย
ตาฉันแล้ว 2 กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
โอเค2หยดน้ำไม่ขึ้นเลยอ่ะ อ๋อมันขึ้นแล้ว
12
โอ้เขาไม่เหยียบเมืองนะ เขาไม่เหยียบตรงเนี้ยที่เป็นบ้านของเราอ่ะ ไม่งั้นเขาจะไม่ติดนะโอกาสที่เขาจะติดนี่มันมีสูงนะ อ๋อเขาข้ามมาฝั่งนี้ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปตัดก่อนนะ ตัดเมืองนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้แปลนเขาออกดีมากเลยอะ เขาจะชนะวีคแล้วอะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ได้เรื่องแล้วจังหวะนี้ ติดหมวกกระแพงเหล็กอยู่
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ ทีมอบรางวัล
ติดหมวก ทอย4ไป ทอย4ออก2เฉยแต่ต้องเป็นแลนด์มาร์กนะ โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
ออกไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกนะทอย10อีกทีนึงเบิ้ลไหม ไม่เบิ้ลนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เหยียบนี่ ตอนนี้ไอ้นั่นเขาหมดละหมวก
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค เขาจะชนะวิผมป่ะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้เขาน่าชนะวิกผมละ เขาไปลงนู่นแน่นอน เขาทำอะไร มีออกเกาะไหมเนี่ย เขามีออกเกาะอยู่นะ ติดไหม
10 เย้
เขาจะไปไหนโอ้โหเขามีไอ้นี่นะเจ็ตนะ กินกันยากอยู่นะ ทำไมเขาไม่จบไปเลยอะ อ๋อจบละ เอ๊ะไม่ยอมจบ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เขาไม่ยอมจบอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเขาไม่จบเราก็ทำให้มันจบเถอะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ดีไหม เราทำให้มันจบดีไหม
Double 4 กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้ายตาฉันแล้ว
โอ้ตังไม่มี ถอยก้าวไป
9 มากรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
กันวิกเขาก่อนนะ
ยอด
สายวิกจะมาสู้สายล้มได้ยังไงครับ โอเค สรุปแล้วเซตนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับสำหรับสายล้มที่ เพื่อนๆกำลังมองหาอยู่นะครับแต่ออฟที่จำเป็นนะครับก็จะมีตัดการ์ดนะครับ แล้วก็จะมีออกเกาะนะครับ ป้องกันนะครับ แล้วก็จะมีสร้างแลนด์มาร์กนะครับสร้างแลนด์มาร์กก็คือคูณ6คูณ2คูณ4คูณ6คูณ8อะไรเนี่ยครับเพราะว่ามันทำให้เราเร่งคูณได้เร็วมากนะ ก็เซตนี้ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาว่าจะ ดาร์คไดออนนี่จะใส่เซตอะไรดีนะครับผมแนะนำเซตนี้เลยนะสำหรับสายล้มนะครับ คลิปนี้กลัวมันจะยาวเกินไปนะครับ ถ้ายังไงก็เพื่อนๆก็ถูกใจ หรือมีข้อสงสัยอะไรจะถามก็ ถามมาข้างล่างคลิปเลยนะครับ ผมก็มี จะหาคำตอบมาให้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นสายวิทย์หรือสาย ล้มละลายยังไงก็ อยากให้ผมเล่นเซตแบบไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับผม ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ